โอ้ โอ้ เอาเร่งมือเร่งมือ สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมงานแพ็คคู่อีก โอ้ทีมงานนี้เวลาเขามีงานใหญ่เขาจะไปแพ็คคู่ครับทีมงานเจนุชกับ ทีมงานณรงค์ทรัพย์ครับ เจองานใหญ่ๆเขาไม่ทิ้งกันครับ เออ เมื่อวานฝนตกอย่างหนักเลยวันนี้ลุยต่อ ลุยต่อแล้วก็ฝนก็ลงเม็ดอีกแล้วเนี่ย อุ้ยรอดหรือเปล่าเนี่ย ป่าออด โอ้โหทางโคตรโหดเลย โรงงานถมห้าไร่ครับ บ่อก็น่าจะไร่กว่าเลย เออ ยางเก้าสโล เอา ไม่ผิดหวังครับคันนี้ไม่มีจมไม่มีติด ชิวๆเลย เมื่อวานมาก็ ถ่ายได้แค่รถเซแม็กคันเดียว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เพิ่งชมเมื่อกี้เอง เมื่อวานเฟืองท้ายน่าจะรูดนะคันนี้เนี่ย ซ่อมเป็นที่เรียบร้อย เอาขึ้นได้ขึ้นได้ เอามาชมคันนี้ครับ รถของทีมงานเจนุชครับฝั่งนี้ โอ้ มาปุ๊บฝนตกเลยอ่ะ โอ้ โอ้ เอาแล้วฝนตกแล้ว ถ่ายให้ชมแค่นี้ครับ <laughs> โอ้โหถ่ายไม่จบสักทีเลยบ่อนี้เนี่ย พอมาปุ๊บก็ ฝนเทลงมาเลย โอ้อะไรนี่ เมื่อวานก็ถ่ายได้คันเดียววันนี้ถ่ายได้สองคัน <laughs> ตายตายอย่างนี้ โอ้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  เยอะแน่นอนแน่นอน เอาย้ายทับครับ ย้ายขึ้นบ่อก่อน อ่าเดี๋ยวมาชมต่อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ